บอกเลยว่าเคยมาบวชแต่ว่าท่านจำไม่ได้ว่ามาปีไหนน่าจะ 10ปีที่ผ่านมา
เกี๊ยวปูเกี๊ยวปูจ้าบะหมี่เกี๊ยวปูนะคะเทพราชาบะหมี่เกี๊ยวปู
ตอนนี้
อร่อยอร่อย
เลย
จ้า
ก็กลับมาก็ดูว่า
อร่อยอร่อยแวะมาทานกันจ้า
ของบวช ผู้ใหญ่ไม่ยอมให้บวช
บะหมี่เกี๊ยวปูนะคะน้ำซุปนะคะเข้มข้นมากเลยนะคะ บะหมี่เกี๊ยวปูจ้า สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินบะหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำซุปกระดูกนะคะ เทพราชาบะหมี่เกี๊ยวปูนะคะ เจ้าดังเจ้าดังที่ไหนนะคะเนี่ยแถวไหนนะคะ หนองปลาข้างนะเจ้า เจ้าดังหนองปลาข้างนะคะ น้องไก่คนสวยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้บะหมี่เกี๊ยวนะคะ สั่งบะหมี่เกี๊ยวปูนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แวะมาทานกันนะคะ เมนูเด็ดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เริ่มต้นที่40 บาทนะคะ ขายทุกวันเปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ตั้งแต่8 โมงค่ะถึง2 ทุ่มค่ะ
ถึง 2 ทุ่มโอ้โห ยาวเลยนะคะ8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะคะ แวะมาทานกันนะคะ น้องไก่นะคะ น้องไก่น้องพี่จอนนะคะ น้องไก่พี่จอน อร่อยอร่อยนะคะ แวะมาทานกันนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ บะหมี่เกี๊ยวปูนะคะนี่ถนนจะอยู่แถวมอพายัพนะคะ หลังมอพายัพนะคะ เส้นนี้นะ นี่นะคะ น้องไก่สาวสวยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะแวะมาทานกันนะคะ มาดูเมนูเด็ดนะคะ เทพราชาบะหมี่เกี๊ยวปูนะคะ ชื่อสวยมากเลยนะคะ รายการเมนูอาหารนะคะ แวะมานะคะ สุดยอดเมนูเลยนะคะ มีข้าวแกงด้วยนะคะ มีทุกอย่างนะคะรายการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew ด้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ พระเจ้ามาระเจ้านะเจ้าคนสวยเจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้า นะคะ นี่นะคะโอ้โหน่าทานมากเลยนะคะ น่ากินขนาดเลยเจ้า เกี๊ยวปูมีน้ำซุปด้วยนะเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้า เอาไว้มากินกันนะเจ้า ก่อนถึงมอพายัพนะเจ้า ซอยหนองปลาข้างนะเจ้า
แม่ไทยให้กี่บาทนะ
<laughs> น่ากินขนาดเลยเจ้า
แม่
เกี๊ยวปูนะเจ้า อร่อยอร่อย ฝีมือสุดยอดนะเจ้า Thank you for watching, for subscribe. Today เกี๊ยวปู yummy yummy.
เกี๊ยวปู เกี๊ยวปูจ้า บะหมี่เกี๊ยวปูนะคะ เทพราชาบะหมี่เกี๊ยวปู อร่อย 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 แวะมาทานกันจ้า บะหมี่เกี๊ยวปูนะคะ น้ำซุปนะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะ บะหมี่เกี๊ยวปูจ้า หมดเกลี้ยงเลยนะคะ อร่อยมากๆ เลย น้ำซุปอร่อย อร่อยนะคะ